ครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีซ่อม สวิตช์ที่อยู่บนขั้วหลอดนะครับ นะครับ เราได้ วัดขนาด สวิตช์ให้มันเท่าของเดิมมาแล้วนะครับ อันนี้ก็เก็บ ตัวสวิตช์ตัวนี้มันก็จะมีหลายขนาดนะครับ ให้เพื่อนๆวัดขนาดนะครับ หาไม้บรรทัดหรือเวอร์เนียร์นะครับ ความยาวแล้วก็ความสูงของตัวสวิตช์ นะครับ ให้มันเท่ากันนะครับ เพราะบางทีมันก็จะมีเล็ก มันจะมีใหญ่ นะครับ ก็แล้วแต่ ถ้าเราเปลี่ยนซ่อมเนี่ยครับ เราต้องเทียบ หรือเพื่อนๆอาจจะ ง่ายชัวร์สุดเลยครับ วิธีการก็คือ เพื่อนๆก็ทำการเนี่ยครับ ถอดตัวเก่าออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปเทียบซื้อที่ร้านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรืออุปกรณ์ไฟฟ้าได้เลยนะครับ จากนั้น ก็จะใส่ตัวใหม่กลับเข้าไป ตัวสวิตช์นี้มันก็ไม่แพงนะครับ ตัว 10 กว่าบาท นะครับ ผมก็จะต่อสายตัวนี้ก่อน นะครับเพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ สวิตช์เราก็จะมากลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม เราต้องดู ไอ้นั้นด้วยนะครับ ถ้ามันไม่เข้าล็อกมันเนี่ยมัน ตอนปิดฝามันจะดูไม่ มันจะดูล้นๆอยู่ นี่นะครับ ให้ดูขอบตัวนี้ให้มันเรียบเข้าไป ลองปิดฝา นะครับ มันก็จะเต็มช่องมันพอดี โอเค นะครับ ปิดฝาแล้วมันก็จะเรียบ น็อตก็ขันพอตึงครับ ก็จะทดสอบกันเลย ไม่ติด ว่าหลอดอาจจะเสียด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ หลอดใหม่ โอเค น่าจะหลอดมันเสีย ตอนที่สวิตช์มันเริ่มช็อตๆนะครับ มันก็เลยเกิดการ spark ทำให้หลอดเสียไปเลยนะครับนี่ โอเคนะครับผม สวัสดีครับ